แห่งโพนั่นโพนี่
นี่ครับ นี่คือเห็ดเผาะที่เพิ่นหาได้ครับ นี่ของเพิ่นครับ ของผู้อื่นบ่แม่นของผมครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นหาก็ได้ประมาณโลเนาะ โลกว่าอยู่นี่เนาะ เกือบ 2 โลนะจ๊ะ น่าจะโลครับ โลกว่าๆ นี่แหละครับ นี่ครับคือเห็ดเผาะหนังครับ เห็ดเผาะหนังดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ นี่ของเพิ่นครับ ก็สำหรับฝนตกลงมาเทื่อนี้ก็ของกินแบบธรรมชาติครับ ของกินแบบธรรมชาติก็เริ่มมีมาหลายครับ มาเด้อครับพี่น้อง มาหาเห็ดเผาะนำเขาเจ้า นี่ครับ ก็สำหรับเห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะหนังเฮาก็ได้แกงเรียบร้อยแล้วครับ แกงเรียบร้อย กำลังจะกินครับ นี่ครับ กินแกงเห็ดเผาะเทื่อแรกครับ เทื่อแรกของปีนี้ หรือว่าในรอบหลายๆ ปีครับพี่น้อง มาครับ มากินนำกันครับ แกงเห็ดเผาะหนังแซ่บๆ นี่ครับ ก็เป็นการเก็บภาพบรรยากาศครับ ภาพบรรยากาศหาเห็ดเผาะครับ หาเห็ดเผาะ เป็นเห็ดเผาะหนังครับ เป็นเห็ดเผาะหนัง ก็สำหรับท่านใดหรือว่าผู้ใดครับ ที่เคยหาเห็ดครับ ที่เคยหาเห็ด ก็สิพาทุกท่านทุกคนครับ มาย้อนรอยครับ มาย้อนรอยอดีตครับ อดีตผู้ที่เคยหาเห็ดเด้อครับเด้อ นี่ครับ ผู้ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย หรือไปเฮ็ดงานอยู่หม่องอื่น หรือว่าทุกมื้อนี้เห็ดมันหายากแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ผมจะพาย้อนรอยครับ อดีตครับ มาหาเห็ดนี่ครับ แต่ว่าดอกก็บ่ใหญ่คือตะกี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็หลังจากเห็ดเผาะเกิดครับ เห็ดเผาะเกิด ผมก็ได้มาหาเห็ดเผาะครับ นี่ เป็นเห็ดเผาะหนังครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดเผาะหนังดอกน้อยๆ นี่ครับ นี่ครับ ดอกน้อยๆ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาหาเบิ่งครับ หาเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ กับเมื่อวานนี่ผมเห็นเพิ่นมาหาครับ ผมเห็นเพิ่นมาหา เพิ่นก็ได้เมือครับ ผมก็เลยมาหาฮอยเก่าเพิ่นครับ ฮอยเก่าเพิ่นเมื่อวานนี่ครับ นี่ครับ ดอกใหญ่เพิ่นก็น่าจะเอาไปแล้วครับ ก็จะเหลือแต่ดอกน้อยแนวนี้ครับ นี่ครับ เป็นเห็ดเผาะหนังครับ เห็ดเผาะหนัง เห็ดเผาะหนังกะตอนนี้กะโลละเกือบ 700 ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ฝนตกใส่เพิ่นครับ ฝนตกใส่เพิ่นเมื่อวานนี่ครับ นี่ครับ นี่คือเห็ดเผาะหนังครับ นี่ครับ โอ้ แตกเปาะเลย แตกเปาะเลยครับ นี่ครับ กะสำหรับฝนกะตกลงมาหลายเทื่อหลายที่ครับ นี่ครับ หลายเทื่อหลายที่กะเฮ็ดให้เห็ดเกิดครับ เห็ดของกินตามธรรมชาติครับ ตามธรรมชาติ เป็นกบ เป็นอึ่ง เป็นเห็ดครับ นี่ครับ ก็มีแนวนี้ครับ นี่ครับ ก็มีอยู่เด้อครับพี่น้อง แต่ว่ายังน้อยแฮงครับ น้อยหลายครับ ดอกน้อยๆ นี่ครับ ดอกน้อยๆ ครับ นี่ครับ แม่นเบิดเด้ครับ นำหมู่นี่ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็เกิดอยู่ในป่าในดอนครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นเกิดอยู่ในป่าในดอนก็ส่วนมากก็จะแนวนี้ครับ ก็จะหน่วยน้อยๆ ลูกน้อยๆ ครับ นี่ครับ ขณะเกิดนำไฮ่นาก็จะหน่วยใหญ่กว่ากันครับ หรือว่าดอกครับ หรือว่าเอิ้นเป็นดอกครับ ดอกเพิ่นก็จะใหญ่ครับ อันนี้ดอกน้อยครับ นี่ครับ เป็นเห็ดเผาะป่าครับ เป็นเห็ดเผาะหนังครับ บ่แม่นเห็ดเผาะฝ้ายครับ เห็ดเผาะนี่จะกินแซ่บครับ จะยำกรุบกรุบกรุบคือกันกับลูกชิ้นครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็ลี้อยู่แนวนี้ครับ นี่ครับ คือผมมาเก็บฮอยเก่าเพิ่นครับ มื้อวานนี่ผมเห็นเพิ่นมาเก็บหลายครับ นี่เพิ่นก็ได้กันเมือแกงกันหลายผู้หลายคนครับ นี่ครับ ก็จะมีหม่องเล็กหม่องน้อยไปครับ เพราะว่าเพิ่นเก็บแล้วมื้อวานนี่ครับ นี่ผมมานำฮอยเก่าเพิ่นครับ นี่ครับ นี่ครับ ขาวๆ นี่ นี่แม่นครับ นี่ครับ นี่ขาวๆ นี่แม่นเบิดครับ นี่ นี่ครับ แม่น ก็จะหาไปเรื่อยๆ เนี่ยแหละครับ ก็หาไป คันถ้ามีเพิ่นก็จะขาว มันก็จะขาวเห็นปะจอไปแจแนวนี้แหละครับ นี่ครับ คันถ้าเพิ่นมีก็จะเป็นขาวๆ แนวนี้ครับ ก็ย่างหาไปเพราะว่าเพิ่นถืกฝนครับ เพิ่นถืกฝน ฝนก็จะเซาะขี้ดินออกครับ ขี้ดินออกจากหน้าเพิ่น เพิ่นก็จะเห็นเพิ่นครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแนวนี้ บางหน่วยครับ บางหน่วยบางดอกก็ นี่ครับ บางดอกก็ยังอยู่ในขี้ดินอยู่ครับ ก็ต้องได้ขวดหาเบิ่งครับ นี่ครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ทันโผล่ครับ หม่องเพิ่นอยู่ดินเลิกดินบ่เลิกครับ ดินหนาดินบ่หนาครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับ ส่วนมากเพิ่นก็จะเกิดอยู่นำพุ่มไม้แนวนี้ครับ นี่ครับ เพิ่นจะเกิดอยู่นำพุ่มไม้แนวนี้ครับ นี่คือเป็นเห็ดเผาะครับ เป็นเห็ดเผาะหนังครับ เห็ดเผาะนี่ก็แกงแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ แกงแซ่บ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะเกิด ส่วนมากก็จะเกิดแนวนี้แหละครับ นี่ครับ ดอกเพิ่นก็บ่ทันใหญ่ครับ นี่ครับ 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 เพิ่นก็จะลี้อยู่ในอันดินแนวนี้ครับ นี่เฮาก็ขวดหาเอานำครับ นี่ครับ ขวดหาเอาแนวนี้ครับ นี่ขวดหาเพิ่นก็จะขาวเป็นว่อนเป็นว่อนขึ้นแนวนี้ครับ นี่นะครับ นี่ อุ้ย นี่ครับ เพิ่นก็อยู่ในขี้ดินครับ นี่ครับ เฮาก็ขวดหาเอาแนวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะเกิดไปอยู่ในใต้ดินเนี่ยนะครับ นี่ครับ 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 ยังเป็นฝอดอยู่ก็มีครับ ยังเป็นฝอดยังน้อยๆ อยู่ครับ โอ้ ขวดหลายก็เสียหายหลายครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่สองดอกครับ สองดอก นี่ครับ เฮาก็จะย่างหาไปเรื่อยๆ แนวนี้ครับ หาไปตามพุ่มไม้ครับ ครับ ตามพุ่มไม้พุ่มหยัง คันถ้ามีเพิ่นก็จะขาว ก็จะเห็นเป็นขาวๆ ปอจอไปแจ้ขึ้นเลยครับ นี่ครับ ส่วนมากเพิ่นจะเกิดบ่ค่อยหลายครับ ก็จะเกิดหม่องละ เดี๋ยวหม่องนี้ผมจะนับให้เบิ่ง หนึ่งดอก สองดอก สามดอก น้อยๆ ครับ โอ้ย น้อยโพด สี่ดอก ห้าดอก หกดอก โซนนี้ได้หกดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก เก้าดอก พุ่มนี่ผมก็เห็นเก้าดอก เก้าดอก 10 ดอก 10 ดอก 11 12 พุ่มนี่เห็น 12 13 พุ่มนี่เห็น 13 ดอก 13 ดอก 14 ดอก นี่ครับ 14 ดอก นี่ดอก 14 14 ดอก 14 ดอก พุ่มไม้พุ่มหนึ่งเลยครับ 14 ดอก นี่ครับ 15 ดอก เป็นพุ่มจิกครับ เป็นพุ่มจิก ได้ 15 ดอกพุ่มนี้ นี่ครับ อยู่นี่สองดอกครับ นี่ครับ สองดอก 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 นี่ครับ ดอกเพิ่นก็ยังน้อยๆ อยู่ครับ คันถ้าบ่เอาก็บ่ได้กินครับพี่น้อง นี่ครับ คันถ้าเฮาปล่อยไว้ ปล่อยไว้ถิ่มไว้ ผู้อื่นเพิ่นก็มาหาคือกันครับ ผู้อื่นเพิ่นก็มาหาคือกัน เพิ่นก็อยาก เพิ่นก็มาหากินครับ เห็นเพิ่นก็เอาครับพี่น้อง นี่ครับ น้อยก็ต้องเอาครับ เอาไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ ขอให้มีครับ นี่ครับ ก็หาไปตามพุ่มไม้แบบนี้แหละครับ นี่ครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็น่าจะพอได้เล็มครับ นี่ครับ ก็เล็มไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ แม่นเบิดนี่ครับ นี่ครับ เล็มไปเรื่อยๆ นี่ก็พอได้ครับ พุ่มละ นี่ครับ พุ่มละห้าดอก หกดอก เก้าดอก 10 ดอกก็แล้วแต่ครับ พอได้ครับ หาไปตามพุ่มไม้แบบนี้ครับ ก็สำหรับเห็ดครับ สำหรับเห็ดก็บ่แม่นว่าเป็นป่าเป็นดอนครับ เป็นป่าเป็นดอนเป็นโคกก็จะมีเห็ด บ่แม่นเด้ครับ เพิ่นก็จะเกิดเป็นส่วนไผส่วนมันครับ เป็นบางหม่องบางบ่อนครับ บางหม่องบางบ่อนก็เกิด บางหม่องบางบ่อนก็บ่เกิดครับ เพิ่นก็บ่ได้เกิดทั่วไปครับ นี่ครับ บางเทื่อป่าบักใหญ่ก็หาทั่วป่าก็บ่มีเด้ครับ ก็จะมีเกิดอยู่บ่กี่จุดครับ นี่ครับ ก็หาเห็ดตามธรรมชาติก็บ่แม่นว่าสิหาง่ายครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ดอกกำลังงามครับ แต่ว่าบ่ทันใหญ่ครับ นี่ครับ ผมก็หาไปเรื่อยๆ แนวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ก็ดอกใหญ่เติบแล้วครับ นี่ ดอกใหญ่เติบแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะเกิดไปหลายมื้อครับ เพิ่นจะเกิดไปแบบนี้หลายมื้อครับ ก็ดอกน้อย ดอกใหญ่ ดอกใดเกิดก่อนก็จะใหญ่แล้วครับ ดอกใดเกิดรุ่นก็จะบ่ทันใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็จะมีไปแนวนี้ครับ นี่ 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 นี่ครับ อยู่ตามดินตามหยังไปแบบนี้แหละครับ นี่ครับ ครับ คือเห็ดครับ เป็นเห็ดเผาะ เห็ดเผาะหนังครับ ก็หาไปเรื่อยๆ จังซี่แหละครับ ก็จะค่อนข้างจะหาง่ายแน่ครับ เพราะว่าฝนตกมื้อวานนี่ครับ ฝนตกมื้อวานนี่ เพิ่นก็จะมีอาการแนวนี้ครับ ก็ซ่อมเห็นขาวพอวอไปแวะอยู่แบบนี้ครับ ค่อยๆ มาหานำ มาถ่ายวิดีโอนำจังซี่ดอก โอ้ นี่ครับ ดอกบักใหญ่เลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งครับ แสดงว่าเกิดหลายมื้อเนาะตัวนี้เนาะ
ข่อยบ่จักเลย เขาก็หาว่า
นี่ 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 เบิ่งครับ เบิ่ง ผมพาเบิ่ง นี่ดอกบักใหญ่ พูน เห็นบ่ นั่น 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 นี่ครับ ฝนตกใส่เพิ่นล่ะก็ เพิ่นก็เลยเห็นง่ายแหน่จักหน่อยครับ คันถ้าตัวใดบ่เห็นเฮาก็กวดหาเอาครับ โอ้ ขาวเห็ดจนพูนเลย นี่เบิ่งในกระตาเพิ่น นี่ครับ เพิ่นหาได้บักหลายแล้วครับ ครับ นี่ นี่ครับ แสดงว่าเกิดหลายมื้อแล้วครับ นี่เห็ดดอกบักใหญ่เลยครับ อยู่นี่สามดอก
แห่งผู้นำผู้นี่
นี่ครับ นี่คือเห็ดเผาะที่เพิ่นหาได้ครับ นี่ของเพิ่นครับ ของผู้อื่นบ่แม่นของผมครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นหาก็ได้ประมาณโลเนาะ โลกว่าอยู่นี่เนาะ เกือบ 2 โลนะจ๊ะ น่าจะโลครับ โลกว่าๆ นี่แหละครับ นี่ครับ คือเห็ดเผาะหนังครับ เห็ดเผาะหนังดอกใหญ่ๆ งามๆ ครับ นี่ของเพิ่นครับ ก็สำหรับฝนตกลงมาเทื่อนี้ก็ของกินแบบธรรมชาติครับ ของกินแบบธรรมชาติก็เริ่มมีมาหลายครับ มาเด้อครับพี่น้อง มาหาเห็ดเผาะนำเขาเจ้า นี่ครับ ก็หลังจากผมไปหาเห็ดมาครับ ผมก็ไปหาเห็ดประมาณจักชั่วโมงหนึ่งเลยครับ นี่ครับ นี่คือได้เห็ดที่ได้มา ผมจะชั่งให้เบิ่งครับว่าผมได้หลายปานใดครับ เดี๋ยวจะชั่งให้เบิ่งว่ามื้อนี้ได้หลายปานใดครับ เพราะว่าเห็ดตอนนี้ก็ราคา ราคา 600 ครับ โลละ 600 ครับ โลละ 600 บาทครับ ก็ 600 กว่าๆ แหน่จักหน่อยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ 3 ขีดครับ ได้ 3 ขีด 3 ขีด 3 ขีด โลละ 600 ก็ขีดละ 60 ครับ ขีดละ 60 ขีดละ 60 ก็นี่ครับ ประมาณ 180 บาทครับ นี่ครับ ประมาณ 180 บาท นี่เทื่อนี่ครับ นี่ครับ ก็สำหรับเห็ดเทื่อนี่ผมไปหามาได้ครับ นี่แหละครับ ก็เห็ดก็ค่อนข้างที่จะแพงครับ หากินได้ก็หากินครับพี่น้อง เพราะว่าราคาสูงเสียเหลือเกินครับ ขีดละ 60 บาทครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ ผมจะถ่ายหม่องผมที่หาเห็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับ นี่คือดอนนี่ครับ ดอนใกล้ๆ ครับ นี่ครับ ดอนใกล้ๆ อยู่หน้าบ้านครับ อยู่หน้าบ้าน อยู่หม่องที่ผมอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ คือหม่องที่ผมอยู่ครับ นี่คือบ้าน บ้านที่ผมอยู่ปัจจุบันนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ หม่องที่ผมหาเห็ดก็อยู่บ่ไกลครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมเห็นเพิ่นมาหาครับ นี่ผมเห็นเพิ่นมาหา เพิ่นหาอยู่ในดอนนี่แหละครับ นี่ นี่ดอนหมู่บ้านเพิ่นก็มาหา ผมก็เลยไปหาตามฮอยเก่าเพิ่นครับ ก็ได้ครับ มื้อนี้เพิ่นก็มาหาคือเก่าครับ เพิ่นก็ได้บักหลายเลยครับ นี่ครับ